สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างลอและก็หนวดดำนะว่าในการต่อสู้กันระหว่างสองฝ่ายนี้ที่กำลังดำเนินต่อไปเนี่ยหลังจากนี้อาจจะมีชายคนหนึ่งที่ปรากฏตัวออกมาและช่วยเหลือฝ่ายลอก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งในตอนนี้ในระหว่างที่พวกลูฟี่เนี่ยอยู่ที่เกาะเอเคแล้วก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น ในขณะนั้นเองทางด้านฝั่งลอเนี่ยมันก็ได้เกิดเรื่องราวขึ้นมาเหมือนกันนั่นคือหนวดดำนะฮะที่กำลังต่อสู้กับลอเพื่อแย่งชิงโลพนิกีฟและเรื่องราวพวกนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าลอเนี่ยเขานั้นจะพ่ายแพ้และก็โดนแย่งชิงโลพนิกีฟไปหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าในตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวมากมายนี่คือเรื่องแรกเนี่ยนั่นคือโคบี้ที่ถูกหนวดดำนั้นจับมาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่พุดดิ้งได้ถูกกลุ่มหนวดดำนั้นจับมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นการต่อสู้กับลอในตอนล่าสุดถึงแม้ว่าในตอนนี้เราจะเห็นนะว่ากลุ่มลอนั้นกำลังได้เปรียบเนี่ยเพราะว่ากลุ่มหนวดดำแต่ละคนนั้นก็จะมีความสามารถของผลปีศาจกันทั้งนั้นนะฮะแต่ว่ากลุ่มของลอนั้นมีความสามารถในการต่อสู้ใต้น้ำก็เลยทำให้ลอเนี่ยสามารถต่อสู้แล้วก็ทำลายเรือของหนวดดำได้จากใต้น้ำแต่ว่าในตอนสุดท้ายก่อนที่เนื้อเรื่องมันจะตัดไปเนี่ยเราก็จะเห็นได้นะว่าในตอนสุดท้ายหนวดดำเขานั้นได้ใช้ความสามารถของพลังผลปีศาจความมืดซึ่งนั่นก็หมายความว่าในตอนนั้นหนวดดำนั้นกำลังเอาจริงและหนึ่งในความสามารถของผลในความมืดของหนวดดำเนี่ยนั่นคือในตอนที่เขานั้นจับใครคนคนนั้นนะฮะก็จะไม่สามารถใช้พลังผลปีศาจได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่ลอนี่จะเสียเปรียบถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ลอนั้นถูกหนวดดำนั้นจับตัวได้ขึ้นมานะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าผลปีศาจของลอเนี่ยมันสามารถใช้งานและก็พลิกแพลงได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นก่อนที่ลอนี่จะถูกหนวดดำจับได้เนี่ยเขานั้นก็สามารถใช้ Shamble ในการวาร์ปหลบหนวดดำได้อย่างง่ายดายนะฮะแต่ว่ายังไงซะในตอนนี้ทางด้านฝ่ายลอเนี่ยดูยังไงพวกเขาเนี่ยก็ยังเสียเปรียบ เพราะว่าทางด้านกลุ่มหนวดดำในตอนนี้ก็จะมีคนที่มีความสามารถที่มากกว่านะฮะและหนึ่งในตัวสำคัญในตอนนี้เนี่ยที่เรายังไม่รู้นะว่าเขานั้นอยู่ที่นั่นหรือเปล่านั่นคือคุซัน เพราะว่าเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดคุซันยังอยู่ที่นั่นเนี่ยการต่อสู้ใต้น้ำของกลุ่มลอนั้นก็จะไม่สามารถใช้ได้ต่อไปนะฮะเพราะว่าเพียงแค่คุซันนั้นแช่แข็งน้ำทะเลเนี่ยกลุ่มลอเนี่ยก็จะไม่สามารถต่อสู้ใต้น้ำได้อีกแล้วแต่ว่าตัวละครของคุซันเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่าเขานั้นอยู่ที่นั่นหรือไม่หรือว่าคุซันนั้นจะหักหลังกลุ่มหนวดดำตอนไหนนะฮะ เพราะว่าดูจากเนื้อเรื่องในตอนล่าสุดเราก็จะเห็นได้นะว่าคุซันเนี่ยเขานั้นทั้งปล่อยโรบินแล้วก็ไม่ได้ฆ่าโซโลใช่ไหมฮะและแถมตัวละครของคุซันเนี่ยเขานั้นก็ไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายขณะไปอยู่กลุ่มหนวดดำผมก็เลยคิดว่าตัวละครคุซันเนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการหักหลังกลุ่มหนวดดำในภายหลังก็เป็นได้ แต่ว่าด้วยความที่ว่าล่าสุดเนี่ยคุซันเนี่ยเพิ่งจะไปชิงตัวพุดดิ้งมาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าในศึกการต่อสู้กับลอในครั้งนี้เนี่ยคุซันนะก็ยังไม่น่าจะเคลื่อนไหวอะไรที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าก่อนหน้านี้นี่ก็จะมีการปูเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่มันได้มีการปูเนื้อหามานานแล้วตั้งแต่ที่ลูฟี่เนี่ยกับลอนั้นยังคงเป็นพันธมิตรกันจนถึงวันที่พวกเขานะฮะสามารถเอาชนะไคโดและก็บิ๊กมัมได้สำเร็จเรื่องราวพวกนั้นเนี่ยมันก็ยังคงดำเนินต่อไปนั่นคือเรื่องราวของฟูจิโทระที่เขานั้นได้รับความสั่งมานะว่าฟูจิโทระนั้นจะไม่สามารถกลับกองทัพเรือได้ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยังไม่สามารถจับลูฟี่และก็ลอกลับมาได้ ซึ่งหลังจากนั้นฟูจิโทระเนี่ยเขานั้นก็ได้ออกเรือออกมาซึ่งในตอนนั้นผมคิดว่าฟูจิโทระนั้นก็น่าจะออกเรือนะฮะเพื่อมาตามล่าลูฟี่แล้วก็รอแต่ว่าลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่ ซี พี ศูนย์ นำมาที่ เอ็กเฮด แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีโอกาสสูงมากที่ฟูจิโทระเนี่ยอาจจะไปตามล่ารอโดยการนำเซราฟิมไปที่นั่นด้วยก็เป็นได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีคำพูดของอาไคนุที่พูดกับฟูจิโทระนะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะไม่ย้อนกลับมาทำลายรัฐบาลโลกใช่ไหม และจากคำพูดพวกนั้นก็น่าจะหมายความว่าฟูจิโทระในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีเซราฟิมที่อยู่กับเขาเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นในการต่อสู้ในครั้งนี้ระหว่างหนวดดำและก็ลอเนี่ยถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ฟูจิโทระนั้นเข้ามาแล้วจะเกิดขึ้นเพราะว่าฟูจิโทระเนี่ยก็จะมีความสามารถระดับพลเรือเอกและยิ่งถ้าเกิดว่าเขานั้นมีเซราฟิมมาช่วยในการต่อสู้เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ฟูจิโทระนั้นมีความสามารถที่มากขึ้นจนมันอาจจะทำให้กลุ่มหนวดดำนั้นต้องถอยกลับไปเลยก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนวดดำต้องต่อสู้กับลอพร้อมกับฟูจิโทระและก็เหล่าเซราฟิมพร้อมกันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่อันตรายมากเพราะว่าก่อนหน้านี้หนวดดำเนี่ยเขานั้นก็เคยเผชิญหน้ากับเซราฟิมมาแล้วแถมก่อนหน้านี้เนี่ยเลลี่นี่ก็ยังสามารถมาหยุดเขาไว้ได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้มันก็จะมีโอกาสสูงมากถ้าเกิดฟูจิโทระเนี่ยปรากฏตัวออกมาเพื่อตามล่าตัวลอนะฮะโดยที่เขานั้นมาพร้อมกับเหล่าเซราฟิมอาจจะทำให้ในตอนนั้นเนี่ยการต่อสู้ระหว่างลอและก็หนวดดำน่าอาจจะถูกยกเลิกซึ่งมันก็อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้ลอเนี่ยสามารถหลบหนีไปหลังจากนั้นก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าตัวละครของฟูจิโทระถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะอยู่ฝ่ายทหารเรือแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขานั้นก็เคยปล่อยพวกลูฟี่หนีไป มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าการปูเรื่องราวของฟูจิโทระเนี่ยให้ออกมาตามล่าหัวลอและก็ลูฟี่เนี่ยจะเป็นเรื่องราวนะฮะที่มันจะเป็นการปูไปสู่เรื่องราวที่ฟูจิโทระอาจจะเป็นชายที่มาตามล่าลอแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะกลับกันนั่นคือฟูจิโทระการมาของเขาน่าอาจจะเป็นการช่วยเหลือจนทำพวกลอเนี่ยรอดพ้นจากการแย่งชิงโลกพนิกีของพวกหนวดดำก็เป็นได้ โอเคเลยเนื้อหาที่เราจะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ